สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเอ๋นะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอนประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เจอกันนะคะกับแนวทางของฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอย วี พี ลาวสตาร์ และลาวจำปาสักค่ะ วันนี้มี ห้า แนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบแนวทางไหนก็ตามแนวทางนั้น เล่นง่ายๆนะคะ แนวทางน้องเอ๋เนี่ยคือ หนึ่งวิ่ง สองลาก สามเจาะนะคะ ง่ายแค่นี้เดียวเองนะคะ ที่สำคัญก็สนับสนุนสลากกินแบ่งนะคะ ของเวียดนามกันด้วย ทางเรานะคะ ทางน้องเอ๋เองนะคะ คิดคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลย วันนี้เป็นไงบ้างคะ แต่ละจังหวัดเนี่ยอากาศดีหรือเปล่าคะ วันนี้น้องเอ๋ก็อากาศดีมากดูจากหน้าเห็นไหมแดดส่องดีมากเลยนะคะ อยากให้แดดส่องตลอดเลยนะ เพราะช่วงนี้ก็แบบฝนตกบ้างนะคะ เนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพมันด้วยค่ะ แนวทางของน้องเอ๋ก็มีให้ ทุกวันเลยนะ ลงแทบทุกวันเลยทางไม่ว่าจะเป็นเป็นทาง Facebook คนบ้าหวยหรือว่าทางอ่า YouTube YouTube จะลงเป็นช็อตให้คือง่ายมากๆ ส่วนเมื่อวานเนี่ยแนวทางของเราสตาร์ทไอ้เราพัฒนา อ่าเราชุดพัฒนาชุดเรามาแล้วเนี่ยก็คือเข้าทุกงวด ลงให้ทุกงวดเลยนะ คือเข้าตั้งแต่แบบเจาะบ้างเด้งบนล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวเนาะ เอ่อให้สองเก้าแปดออก เก้าสองแปดหรือเก้าแปดสองนี่แหละนะคะ แล้วก็ด้านล่างออกศูนย์เก้าก็คือเด้งบนล่างแล้วก็สามตัวด้วย เนาะเดี๋ยวใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ ทาง YouTube คนบ้าหวยรวยแน่นอนหรือทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนบางครั้งเนี่ยเราไม่ทันนะ ก็จะทำเป็นช็อตให้ แต่ลงไหมก็คือลงแหละมาช้าแต่มานะ มาช้าแต่มาชัวร์โอเคป่ะอ่าก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยไปรับชม อย่างที่บอกนะคะ ชอบแนวทางไหนตามแนวทางนั้น อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้พูดคลิปยาวเดี๋ยวนี้พูดแต่คลิปสั้นไม่ค่อยได้เห็นหน้าตาด้วยเดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมมาลืม ลืมหน้าน้องเอ๋ไปนะคะบางท่านโอ้โหทักมาไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ inbox มาโอ้น้องเอ๋ไม่ลงแนวทางแล้วหรือ add ไลน์มาไม่ลงแนวทางแล้วหรืออะไรเงี้ย add ไลน์ add ไลน์นะถ้าใครอยากจะอยู่ด้วยกันเนี้ยเออเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มอะไรเงี้ยก็คุยได้นะคะแต่ถ้าขอแนวทางอะไรเงี้ยคือเราจะให้ทาง YouTube กับ Facebook เท่านั้นนะคะ ไปรับชมแนวทางกันเลยค่ะไปค่ะ
มาค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับแนวทางนะวันที่ ยี่สิบ เริ่มต้นด้วยสวยๆกับแนวทางของฮานอย วี ไอ พี ค่ะก็ออกรอบเวลาเนี่ย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะวันนี้น้องเอได้เด่นสามรองสี่เน้นสาม สอง รองสาม เจ็ด สี่ เจ็ด กันสาม เก้านะคะสี่ ห้า แปด สาม สอง หนึ่ง สาม เจ็ดแล้วก็ห้า สี่ เจ็ดนะคะ แนวทางเลขของน้องเอกก็จะเป็นแบบสาม สี่เนี่ยก็คือสามารถวิ่งรูได้เลยหรือว่าใครทุนน้อยก็เจาะไปนะคะ เนาะแต่วิ่งอ่ะได้ แต่หนูแนะนำให้วิ่งมากกว่าเพราะว่าวิ่งเนี่ยก็จะได้ถอนตลอดนะคะ เราไม่ได้เน้นแบบว่ากะรวยไม่มีใครเล่นหวยแล้วรวยนะคะอยากให้แบบพี่ๆเล่นแบบ พอได้ค่าข้าวครับข้าวพอกรุบกริบกรุบกริบนะคะอย่าเล่นเอารวยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าออกอะไรเนาะถ้าน้องเอ๋รู้ว่าเลขออกอะไรคือหนูรวยละไม่ต้องมามาบอกเป็นแนวทางใช่ไหมคะท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกเลยค่ะฝากไว้เลยนะคะ นะคะการพนันหรือว่าแบบสิ่งผิดกฎหมายอะไรเงี้ยคือไม่ได้ทำให้เราแบบรวยนะคะแต่แบบทำให้แบบเราแบบพอแบบเป็นขนมหวานกรุบกรุบกรุบกริบนะหลายท่านบอกว่าโอ้ขาดไม่ได้เลยนะคะก็มีแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เนาะอะแนวทาง วี ไอ พี ผ่านไปแล้ว ต่อกันที่แนวทางของฮานอยพิเศษนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นเนาะอ่าทำให้ดูเฉยๆทำให้ดูพี่ๆดูทุกท่านรับชมพยายามจะมาลงให้ทุกๆวันบางท่านบอกหูหายไปไหนคิดถึงนาทีหายบ้างไม่หายบ้าง เอฟ ซี ไม่สำคัญหรือไงนะมาบ้างไม่มาบ้างทุกคนสำคัญหมดค่ะแต่อย่างที่บอกช่วงนี้เราก็มีงานเนาะก็จะพยายามนะคะมาทำให้ทุกๆวัน เพราะว่าอย่างที่บอกเลยอยากจะทำให้นะแต่หูฮานอย วี พี ออกทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยกลับบ้านไปก็นอนเพลียละคือแบบไม่มีเวลาก็เลยต้องมาทำตอนเช้า บางครั้งการทำตอนเช้าก็จะทำแบบคลิปแค่คลิปสั้นๆนะคะคลิป short อย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมอ่าสำหรับแนวทางของฮานอยพิเศษวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยพิเศษนะคะเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนเด่นสามรองสี่เด่นสามสองรองสามเจ็ดสี่เก้าการสามแปดสี่ห้าสี่สามสองหกสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่เก้านะคะวันนี้ชุดฮานอยเนี่ยทั้งชุดเลยนะคะตั้งแต่ฮานอยจนถึง วี พี เนี่ยก็คือจะได้เด่นสามแล้วก็เด่นสี่เลยแต่น้องเอ๋จะไม่ลงแบบชุดเดียวแล้วให้แบบ ไปแรนดอมตัวเลขเอง เราจะลงลงไปชุดๆเจาะชุดๆนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะถ้าใครแบบเออ เอาทีเดียวเลยแล้วกันนะ จำจี้มะเขือเปาะแปะเลยนะคะว่าเอ้ยเอาชุดไหนดีเพราะว่ามันก็เหมือนกันทั้งทั้งสามชุดนะคะก็อยู่ที่พี่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อกันที่ลาวจำปาสักค่ะจำปาสักประจำวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะได้เด่นศูนย์รองเก้าค่ะเน้นศูนย์หกรองศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งกันศูนย์แปดนะคะเก้าแปด เก้าศูนย์หกเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็สองเก้าหนึ่งค่ะสำหรับลาวจำปาสักค่ะ นี่ก็ไลน์นะคะ ไอ ดี ก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้นะคะเขียนไว้บอกเสมอนะ <laughs> อ่าแนวทางฟรีแบ่งปันนะคะ อ่าโอเค ลาวสตาร์นะคะประจำวันที่ยี่สิบนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นหนึ่งรองสอง เน้นหนึ่งเก้า รองหนึ่งศูนย์ สองสาม การหนึ่งเจ็ดสองแปด สองหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่สองสามโหการที่ไม่ได้พูดคลิปนานๆท่านผู้ชมคือแบบ รู้สึกแบบโหทำไมมันนานจัง <laughs> รู้สึกไม่รู้จะพูดอะไรนะคะรู้สึกไม่แบบ ไหลลื่นเลยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะอาจจะแบบว่ายังไม่ชินเดี๋ยวรอชินก่อนแล้วก็จะกลับมาพูดเก่งเหมือนเดิมเนาะ อ่ะแนวทางสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะคะวันนี้มีด้วยกันทั้งหมดห้าแนวทางมีฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย วี พี บุ๊กเปิดกระจกหน่อยแมงปออ่าฮานอย นะคะ มีแมงปอท่านผู้ชมบินเข้ามานะคะก็ฮานอยวันนี้เด่นสามรองสี่เน้นสามสอง สามเจ็ด สี่ห้าการสามแปด สี่เก้า สี่สามสอง หกสามเจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่ห้านะคะ วันนี้ขอทุกท่านเนี่ยมีความสุขนะคะ ในการรับชมขอทุกท่านเฮงๆ แล้วก็ปังๆนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ